Shop's open, boys and girls.
ยังไม่เก็บไปหมดแล้ว
ได้ยินเสียง
ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูของแข่งกันวะ เอาดีเอาดีเอาดีไอ้เหี้ยเพื่อนก็ดูของเก่งกว่านะอย่านะ เอาดีเจเอาดีเจ อาร์แปะสามคนอะเพื่อน ปลาเข้าหัว damage มันเพิ่มขึ้นปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ลองปาหัวดิ
Oof, I've got a minute. Shooting at me. Throwing an arc.
เอ อแตก เรียบร้อยเพื่อน เอ้ยเอ้ย
Got forty-five seconds.
จะได้คลิปไหม จะได้คลิป ไหม
Probably grab a few more things.
เรียบร้อยได้คลิปไอ้สัตว์บอกเลยช็อตนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเลยอยากชอบย่องมาเฉย
ซ้าย
thirty seconds.
เฮ้ย เย็ดแม่ น้องน้อง
กูอยากชอบเลยไอ้เหี้ยย่อง
โอ้
เฮ้ยโอ้ครับน้องๆก็แตกคอติก
เจ็บมากคอติก
เอ้ย damage ไม่ขึ้นเลย
ตรงนี้ร้อยยี่
Spy an enemy.
ก่อแตกตัวนั้นอะ
Reloading. Enemy down.
มีฮา
เคเบิลยังมาจากขวานะ
ขอหากระสุนก่อนนะ
เคเบิลเจ็ดสิบสี่
ของเฮียอะไรเต็มไปหมดเลยปากตีได้แล้ว
ในบ้านนะเคเบิล
โอเค หาระเบิดก่อนนะ
เอาเลย
เฮ้ย หลังมาโมหลังมา
เหี้ยแล้วเราอยู่ตรงกลางดิ
ใช่ใช่
ร้อยสิบสอง
ตัวข้างหลังก่อแตก
วอหลังให้ก่อนนะ
อ่าฮะ ก่อแตกสอง
Target down.
เดินมาชาร์จแล้วชาร์จใกล้มากแล้ว
ซากซาก หมดหมดตรงนี้หมดเดี๋ยวไป
Whole squad.
ไอ้สัสเอ้ยคนเยอะ มันมีคีเปอร์อะ
ซากหนึ่ง ล้มล้มล้ม
ซ้ายเอาซ้าย ซ้ายก่อนแตกแล้ว
สี่สิบสี่สิบกระเจ็ด
Grenade, move! Enemy.
ไปอีกทีหนึ่ง
ตีใหม่มา
ร้อยมันเท้า
เจ็บไม่ได้เจ็บไม่ได้
อ๋อโลบ้าโลมากโลบ้าโลบ้าโลมากโลบ้าโลมากมากเลย
แป๊บนึง โลทุกตัวเลยเราอะ
โอ้ไม่มีใครมากูหรอวะเมื่อกี้
เจ็บไปแล้วเจ็บไปไม่ได้เจ็บโดน
ฟ้า ไปอีกสองไปอีกสอง
Reloading. They're shooting at me. Dropped another one.
มันตามหลังไป อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มัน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 กลัวมันกลัวมันกลัว โผล่ขวาโผล่ขวา โผล่ขวาอยู่ยังโผล่ขวาอยู่ยังโผล่ขวาอยู่ ซ้ายแล้วซ้ายแล้วซ้ายแล้ว
Recharging my shield. Another squad down. Only one other squad left.
โห ปาดกูขนาดนี้
ยิงน้อง
เฮ้ย
ยิงน้องยิงน้องไอ้ เจ็ดมันมัน
ยิงหน่องน้องยิงหน่องน้องยิงหน่องน้อง พี่เจมันกำลังไปหาพี่เจ
มันปั๊มก่อนแล้วอ่ะมันมีมันมีมันมีประมาณร้อยห้าสิบถ้า จะปั๊มก่อนเสร็จนะเลือดประมาณร้อยห้าสิบ
Enemy drop. Recharging my shields.
นั่นแหละ สวย
Jump drive out.
มึงยิงน้องน้องกูอ่ะ เอา มันชุบว่ะ
มาชุบ
อ่าฮะ
Frag out. Tossing an arc star.
ชุบตัวที่ สองแล้ว ซ้ายเจ็ดซ้าย เพื่อนที่คนถึงไม่ช่วยเหรอวะ เรียบร้อยเพื่อนกูโดนไม้ตาย เออ
Using jump drive.
นั่นแหละนั่นแหละน้องน้อง
Healing.
เฮ้ยมึงต้องไปขานตายตามตายกันเดี๋ยวได้เอากล่อง
อ๋อยิงวิงแมนไม่โดนเลย
เดี๋ยวได้เอากล่องมาได้ เกิดจังหวะดีๆ no ตาปิด no
Shop's open for business.
น้องน้อง ฆ่ามันน้องน้อง
โอ้โหสามเมตร
Guess the champion couldn't keep up.
damage ไม่ขึ้น
Shooting at.
เพื่อพี่จะชนะ เฮ้ยเราทำเป็นยิงนานเราไม่อยากเล่นต่อ
มันมันซื้อเวลาเนี่ยมันซื้อเวลาทีมมันจะจบก็จบได้
ไปซื้อมา ไม่ใช่ที่เดียวกัน
Reloading.
รอบนี้เลย
โอ้ย damage
เฮ้ย
เอาดิครับน้องน้องอะครับน้องน้องอะครับ
Jump drive activated.
ปาแหวนนี้ครับ ต้องรีบปรับเดี๋ยวถ้าจะบัมรีบปรับมันไม่มันชูเพื่อน
Recharging my shields.
มันเพื่อน
ฮะ
ตัวเองคนหนึ่ง
ชุบตัวเอง
มิลาดมิลาดมิลาดชัวร์
ใช่เมื่อกี้ไม่ได้ชุบตัวเองนะพี่ให้
โอ้ย
น่าจะเขาเวท
Recharging my shields.
เอาวะเราชุดกษัตริย์แหละทุกคน
Jump drive in position.
กระสุนหมดแล้วนะประเด็น
ระวังเพิ่งวิงแมนนะเพื่อน เฉียงขวามา เออเออน้องน้อง
Recharging my shields.
ทำให้เป็นแสงอะยืนอย่างเงี้ย
ไม่ตายมันดีที่ประเด็น ร้อยไอ้สัตว์
Shooting at me.
เฮ้ย
Ooh, a whole squad fell.
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่
Target down. Reloading. We
อุ้ย
tossing an arc star.
จิมี่ลง
Throwing an arc star.
เฮ้ยเฮียได้แบบไม่ขึ้น
Get down. Airstrike. There's another squad on. Reloading. Target down. That was the end. Frag out.
กี่คนเจ็ด
สาม
กำลังไปไม่ต้องห่วงกำลังไป
เปิดเปิดเปิดประตูดิสัตว์เปิดประตูดีเนื้อหนึ่งเม็ดด้วย เรียบร้อยเด็กๆ
ไม่ต้องห่วงกำลัง
เด็ก
Reloading.
ไม่ต้อง
ๆไม่อยาก
อ่าเดี๋ยวพี่ชายปักหัวเจ็ดสิบไม่ได้เลย
Frag out.
อ๋อ หุ้ยมันปาอาร์คโดนเจ็ด
Charging my shield.
ก็แตก
เออยิงมันยิงมันยิงมัน
โล โล
เอออย่างนั้นแหละโอ้ ร้อยหนึ่ง
Enemy down. Reloading. Re- Don't drive out.
ไอสัตว์เลย เอามันก็เลยเหมือนกันเหรอ
Reloading.
โอ้ยเหี้ย สวัสดีค่ะน้อง ไม้
I looted our teammate's banner.
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงสองคนเจ็ดเวท one shot เลยนะ
มันเฟดว่ะ
เวทอะ one shot เลย
อ่า
อีกสองคนดูดของอยู่ไม่สนใจเวทเลยมันปล่อยเวทเลย
Wait to meet. Target down.
คือคือ
โอ้โหหนักหนักนะเนี่ยเนี่ย โง่อีกก็ล้มครับน้องๆโดนยิง
Whole squad down.